สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็มาเลาะบ้านอันผู้ใดค่ะ บ้านดอนเตยค่ะ ตำบลดอนเตย อำเภอนาทม จังหวัดนครพนมค่ะ อันนี้เพิ่นเอาหลักหยังซะนะ ในเฮือค่ะ
ยางใส่กุ้งอันนี้
โอ้ ใส่กุ้งอันนี้ว่าซั่น
กุ้งพร้อม ใส่กุ้งแล้วเพิ่นก็จะมาไล่มองอันนี้ก็ได้
ใส่กุ้งแล้วจังไล่มอง โอ้ พุ้นน่ะ เพิ่นสิใส่กุ้ง ใส่หมากกะแตบใส่กุ้งว่าซั่น แล้วก็จะไล่มองว่าซั่น พุ้นนะ หม่องเพิ่นหากินหาปลา แล้วเพิ่นก็ไปเอ็ดปลาแดดเดียวซั่นเพิ่นว่า จะทำปลาแดดเดียว ตากแดดขาย ลงกุ้งแล้วก็ นี่ เพิ่นอันนั้น เพิ่นใส่เบ็ดกุ้ง โอ้ เพิ่นใส่ เอิ้นว่าหยังอันนี้ ใส่กุ้งนี่
ใส่ลอบกุ้ง
ใส่ลอบกุ้ง
ด่างกุ้ง
ด่างกุ้ง ใส่ลอบกุ้งว่าซั่น พุ้น โอ้ อันนี้สิไปใส่บ่ หรือสิไป ใส่มองบ่เลยไหน ใส่มอง ไล่มอง โอ้ เพิ่นสิไล่มอง โอ้ น้ำคือสิเลิกนะ คือสิเลิกนะน้ำนี่ น้ำเลิกบ่
โอ้ย ก็เลิกนั่นแหละเนาะ
เลิกได้บ่ซั่น
เจ้าสิไปลงบ่
จ้า น้ำเลิก น้ำเลิก มาหยังอะนะ
น้ำแข็ง
โอ้ มีน้ำแข็งพร้อมพอดี เตรียมพร้อมว่าซั่น
ก็ต้องใส่น้ำแข็ง
ไปใส่มอง ได้ปลามาก็ใส่น้ำแข็งเลย โอ้ เตรียมพร้อมพุ้นนะ เตรียมพร้อมพุ้นเลย เอาน้ำแข็งมาเตรียมใส่ ได้มื้อละจักโลเนาะ
ฮะ
ได้มื้อละจักโล
โอ้ย มื้อได้ก็ได้ มื้อบ่ได้ก็กลับเมือซื่อ
ๆ เด้ เบิดมื้ออยู่บ่หรือว่าไง
เออ ก็แล้วค่ำหมดเลย
ค่ำพุ้นแหละ
4-5 โมงพุ้นแหละ
ห่อข้าวมาพร้อมเลยติ
เออ
ได้ปลากะปิ้งกินเลย
ฮะ
ได้ปลากะปิ้งกินพร้อม
เออ
เอาส้มผักเนาะมากินกับปิ้งปลาเนาะ แซ่บๆ นะ ปลาสดๆ นั่นนะ นี่เพิ่นสิเตรียมลงไปอัน เอิม
ย่านดังคือคนน่ะนะ
<laughs> ผู้นั้นเพิ่นสิใส่เบ็ดกุ้งอันใส่ลอบกุ้งแล้วจังสิอันนั้นว่าซั่นใส่ลอบกุ้งแล้วจังสิอันผ่าป่าว่าซั่น โอ้จังสิไล่ป่าแม่เนาะ ผ่าป่าว่าซั่นบ้านนครค่ะวันที่13ได้ผ่าป่า
บ้านใด
13มีนา ดอนทอยจ้ะผ่าป่าหนองทอย13มีนา
อยู่บ้านน่ะเขาก็ ปักหลักไว้เด้อมือ
ค่ะ บ้านใดเจ้า
สามพง
บ้านสามพงมื้อใดนะผ่าป่า
ว่าเขาสักหลักเลยเมื่อวาน
มื้อใดคะผ่า บ้านนครน่ะ13มีนา
ขี่รถผ่านไปเมื่อวานนี่รถอัน
บ้านดอนทอยน่ะ13มีนาค่ะ ผ่าป่าหนองทอย
เขาอีเมไปที่นี่ตัว
ใส่หมองใดคะเบ็ดอันรอบกุ้ง
ผู้แรงใจแล้ว
น้ำกันพอบ่
ดังเออ
โอ้เลยคนใส่เบ็ดกุ้งรอบกุ้งไหมใส่รอบกุ้ง ใส่รอบกุ้งแล้วกัน ภาพอย่างก็ เอิ้นว่าหยัง
ใหญ่
ใส่เบ็ดกุ้งใส่รอบกุ้งแล้วมันหยังก็ ต่อไป
ไล่หมอ
ไล่มอง <laughs> ไล่มองว่าซั่น ใส่เบ็ดใส่รอบกุ้งแล้วก็ ใส่อันไล่มอง ไล่มองเอาปลาไปเอ็ดปลาแห้งปลาย่างบ่ได้ทำไปแล้ว เด้ โอ้เอาทางนี้มาดิ เอาทางนี้มาเอาของอุปกรณ์ น้ำแข็งเอาน้ำแข็งไปใส่ปลา ได้ปลามาก็ใส่น้ำแข็งพร้อม
จะบ่ได้ไปหาบุคคลบ่
เดี๋ยวไปแล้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 ว ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยว ใส่รอบเบ็ด รอบกุ้ง ใส่กุ้ง ผ้าป่าผ้ามอง ไหลมองเพิ่นไหลมองว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นจะไหลมองเดี๋ยว
ไปสุดทางไหนทางใต้คุณบ่ ฮะใต้คุณบ่ เนี่ย รอบนี้สิ ไม่ไปแน่ลงไปแล้วเมื่อกี้ครับให้ สองสามคนเลยฮะ
โอ้ อ้วนสิเนาะ ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว คนนี้บ่นี่คนนี้ก็ไปภาพ ไปไล่ป่าคือกัน ได้ปลาอัน
วิถีชีวิตไทบ้านดอนเตย
วิถีชีวิตไทบ้านดอนเตยบ่อันนี้ หลายคนแม่นบ่มานี่
จ้า
ไทดอนเตยก็หาปลา
เบิ่งเรือหู
ได้ปลามีแต่เรือพุ่นเรือหลายขนาด แต่เพิ่นยังมาบ่ครบบ่นี่
จ้า
นี่ยังสองลำนี่หลายขนาดเลยอันที่ล้อเพิ่นใส่อันกุ้งนะ เพิ่นก็เอาไปขายเนาะ เพิ่นว่าอากุ้งเอ็ดไปเอ็ดปลาจ่อมก็ได้แม่นบ่ ปลาแดกปลาจ่อมกุ้งนะพูดดิ วิถีชุมชนคนบ้านดอนเตยเด้อ เพิ่นหาปลาปลาธรรมชาติเด้อปลา เลิกได้นี่ว่าซั่นเพิ่นว่าหม้องที่เพิ่นอันเอาลงเอานี่ น้ำเลิกหั้นนะ บัดนี้ใส่หน้าปังก็ บ่มีแห้ง หาปลาได้อีก ไปแล้ว ยังเหลืออีกหลายลำผู้ใดยังบ่ลงนี่ผู้ใด โอ้ยหลายลำนี่เป็น10ลำพุ่นแล้วนี่ มีกุ้งพร้อม หากุ้งอัน ไปขาย หาปลาไปขาย ผู้หนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นเอาไปเอ็ดปลาแดก ผู้หนึ่งเขาเอ็ดปลาร้า โอ้เอ็ดปลาร้าซะเอ็ดปลาย่างปลาแห้งนะ ปลาแดดเดียวนะเพิ่นว่าพอดี ไปแล้ว เอาถังน้ำแข็งใส่พร้อมเนาะมันก็สดเลย ได้ขึ้นมาก็สด ไปแล้วไปแล้วไปไกลๆแล้ว ทีนี้ยังอยู่หลายลำได้เพิ่นยังบ่มาแต่ละคนเพิ่น ชุมชนคนดอนเตย น้ำก็หลายข้าวก็งาม ปลาก็เยอะ หาอยู่หากินได้ค้าขายได้ นี่อันนี้เพิ่นกำลังอัน สองลำนี้ยังบ่มาเจ้าของเพิ่นนี่ ใส่กุ้ง น้ำหลายหั่นเนาะหูทางใส่แหละกุ้งกับหูทาง กุ้งหันได้หลายได้ซ้ำเพิ่นว่า มีกุ้งพร้อมมีปลาพร้อมมีนาปังพร้อม ทางนี้ก็นาปังพอทางนาปังอะโห นกบินเนี่ยผมมีแต่ นาปังทางนั้น ชุมชนคนดอนเตย อันนี้ให้ชมบรรยากาศ ท้องทุ่ง ทุ่งนา ดอนหาป่า ที่บ้านดอนเตย ตำบลดอนเตย อำเภอ นี่ อำเภอนาทม จังหวัดนครพนมเนาะ ข้ามฟากมานครพนมบ่ได้มื้อนี้ ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณมากนะคะที่ชมช่องกิตติมาสาวบ้านดอนมาตลอด ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจ ให้ดี ให้ด้วยดีมาตลอดนะคะท่านผู้ชม ขอบคุณมากค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ โชคดีหมานๆ ค่ะ ร่ำรวยเฮงๆ ปังๆ ค่ะ หาเงินได้เงิน หาทองได้ทอง หาปลาได้ปลา ค้าขายร่ำรวย เงินทองไหลมา เต็มถัง เต็มกระเป๋า โชคดีค่ะ หมานๆ ค่ะ พระรักษา เทวดาคุ้มครอง บุญรักษา พระคุ้มครอง พรใดที่ประเสริฐ สิ่งใดที่ล้ำเลิศ จงบังเกิดแก่ท่านและครอบครัว อายุมั่นขวัญยืน โชคดีค่ะ หมานๆ ค่ะ สุขภาพแข็งแรง สวยๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ฟินๆ หล่อๆ ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า